นุชนั่งอยู่ตรงระเบียงไม้ มือถือจดหมายเก่าๆในมือ สายตามองออกไปที่ทุ่งนาไกลๆ เสียงเด็กรุ่นหลังเดินเข้ามา เด็กหญิงตัวน้อยวัยห้าขวบ
คุณยายนุชคะ เล่าเรื่องอากงกับวิญญาณเด็กสิบสองคนให้หนูฟังอีกได้ไหมคะ
เรื่องนั้นน่ะเหรอ เธอเก็บจดหมายลงในกระเป๋าเสื้อ ยายเล่าให้ฟังตั้งหลายครั้งแล้วนะ
แต่หนูชอบฟังคุณยายเล่านี่คะ คุณอากงใจดีมากเลยใช่ไหมคะที่ช่วยเด็กๆ ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกหลานของตัวเอง
ใช่ ใจดีมาก เนื้อความในจดหมายมีว่า
ลูกนุชที่รัก พ่อเสียใจที่ไม่เคยได้เรียกลูกแบบนี้ตรงๆ พ่อหวังว่าลูกจะเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงต้องทำแบบนี้ บางความลับควรถูกฝังเอาไว้ใต้ดิน เพื่อให้คนที่ยังอยู่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไป โดยไม่มีร่องรอยของอดีตอันเจ็บปวด
เขาไม่ได้หมายความว่าให้ปกปิดเรื่องนี้ตลอดไปนะ คุณยาย
ยายนุชมองออกไปที่ท้องนา
มันไม่ใช่แค่เรื่องของฉัน มันเกี่ยวกับเด็กสิบสองคนที่โดนจับตามอง เพราะพวกเขารู้มากเกินไป อากงทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพวกเขา ปกป้องฉัน ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นลูกของเขา
ยายนุชกุมจดหมายในกระเป๋าแน่น สิ่งที่ควรถูกฝังเอาไว้ แต่ความรักไม่ควรเป็นหนึ่งในนั้น ใช่ไหมคะพ่อ นุชเงยหน้าขึ้น เห็นเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ เธอปาดน้ำตา แล้วก็ยิ้มออกมา นุชตะโกนเรียก
เด็กๆ มานี่สิลูก วันนี้ยายจะเล่าเรื่องราวของอากงให้ฟังอีกครั้ง แต่คราวนี้ยายจะเล่าเรื่องที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนเลย
เสียงกรีดร้องของนุชลั่นริมคลอง ร่างไร้วิญญาณของอากงลอยคว่ำหน้า ผิวซีดเขียวคล้ำ ท่ามกลางน้ำขุ่น แต่นี่คือคนเดียวกับที่เธอเห็นเมื่อวาน จริงๆหรอ ทั้งๆที่เมื่อวานยังนั่งจิบน้ำชา รับข้าวจากมือเธอ พูดคุยเรื่องสัพเพเหระแม้กระทั่งตำหนิที่เธอใส่เกลือในแกงจืดมากเกินไป เป็นไปไม่ได้ อากงจะตายมาสามวันแล้วได้ยังไง นุชสะอื่นพลางจ้องมองใบหน้าที่คุ้นเคยแต่บัดนี้บวมเขียวผิดรูปจนแทบจำไม่ได้ ความทรงจำเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนปะทุขึ้นในหัว เสียงของอากง สายตาของอากงและความอบอุ่นของมือที่แตะบ่าเธอตอนกล่าวลา ถ้าอากงตายมาสามวันแล้ว เมื่อวานฉันคุยกับใคร หนทางกลับบ้านไร้แสงไฟทอดตัวยาวเหมือนงูดำในราตรีกาล นุชบีบพวงมาลัยแน่น นิ้วขาวซีดจนเห็นเส้นเลือด ความเงียบในรถหนักอึ้งราวกับมีกระสอบทรายถ่วงอยู่บนอก เสียงเพลงจากวิทยุเบาลงเองทั้งๆที่เธอไม่ได้ปรับ ใครอยู่ตรงนั้น คำถามหลุดออกจากปากเมื่อลมเย็นผิดปกติ ปัดต้นคอของเธอมือสั่นระริกขณะปรับกระจกมองหลัง ทันใดนั้นวูบหนึ่งของแสงไฟ รถสวนทาง ก็ปรากฏเงาดำทะมึนบนเบาะหลัง ร่างของชายชราในชุดที่คุ้นตา นุชกรีดร้องสุดเสียงเหยียบเบรกกระทันหัน รถเสียหลักส่ายไปมาก่อนหยุดนิ่งอยู่ริมทาง กง เธอกระซิบ หัวใจเต้นระรัวหันขวับไปมองด้านหลังด้วยความกลัวรักคนสับสน มีใครเหรอ เราคงตาฝาด แต่ทำไมกลิ่นยาเส้นที่อากงสูบ ยังคงลอยอวนอยู่ในอากาศล่ะ ขณะกำลังสตาร์ทรถอีกครั้งนุชเหลือบเห็นเงาดำเคลื่อนไหวข้างตัวรถ เหมือนคนกำลังเดินเลียบไปตามถนนฝ่ามือเย็นเฉียบแตะกระจกหน้าต่างเธอกรีดร้อง กดปุ่มล็อกประตูรถทันที
พาฉันกลับบ้านหน่อย
เสียงแผ่วดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง ฉันยัง
มีเรื่องต้องบอก
น้ำตาร่วงไหลขณะที่นุชเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งทะยานไปข้างหน้ากระจกมองหลังสะท้อนเพียงความมืดและถนนว่างเปล่าแต่ในหูของเธอเสียงกระซิบของอากงยังคงก้องกังวานชัดเจนเหมือนเมื่อวานไม่มีผิดตาบนผนังบอกเวลาตีสาม ชั่วโมงผี นุชสะดุ้งตื่นด้วยลมหายใจที่ติดขัด เหงื่อเย็นเกาะพราวทั่วร่าง ห้องนอนจมอยู่ในความมืดแต่กลับมีความหนักอึ้งบางอย่างกดทับอากาศเอาไว้ ทุกอนูของร่างกายเธอส่งสัญญาณเตือนภัย ไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆ เปลือกตาแทบไม่กล้าเปิด แต่สัญชาตญาณบังคับให้เธอมองขึ้นไป บนเพดานขาว เงาดำทะมึนทาบทับในท่าประหลาด เหมือนคนนอนหงายกลับด้าน เส้นโครงร่างคุ้นตา ไหล่กว้างที่เริ่มห่อ ผมบางเบาบนศีรษะล้าน และมือที่บิดเป็นมุมแปลก ประหลาด อากง เสียงกระซิบสั่น หลุดลอดออกมาจากริมฝีปากที่แห้งผาก เงานั้นกระตุกเหมือนได้ยินชื่อของตัวเอง ใบหน้าในเงามืดเริ่มหันกลับมา นุชผุดลุกขึ้นนั่งทันที กรีดร้องในลำคอ หัวใจเต้นที ราวกับจะทะลุออกจากอก เงาบนเพดานหายวับไป ห้องกลับมาเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจหอบของเธอเท่านั้น แต่ในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเก่าของอากงที่หยุดเดินมานานแล้ว เริ่มติ๊กตอกอีกครั้งบนโต๊ะ ข้างเตียง พร้อมกับกลิ่นยาเส้นที่ลอด ลอยออกมาจากใต้ประตู
หนูต้องช่วยฉัน มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงแว
ดังขึ้นจากทุกทิศทาง นุชกอดตัวเองแน่น ก้มมองพื้นห้องที่มีรอยน้ำเปียกเป็นทางยาวจากประตูมาถึงข้างเตียง รอยเท้าเปียกของใครบางคนที่เดินเข้าไปในห้องแล้วหายไป ขบวนรถไฟทางไกล สั่นโครมครามไปตามตารางเหล็ก หยดฝนพรำซัดเข้ากระทบหน้าต่าง นั่งตัวแข็งขณะที่กระเป๋าดำสำหรับงานศพ วางอยู่บนตัก ตาแดงก่ำจากการที่ไม่ได้นอนทั้งคืน เมื่อรถไฟเคลื่อนพ้นชานชาลาที่นั่งว่างข้างๆเธอก็ค่อยๆจมจมลงเหมือนกับมีน้ำหนักอะไรบางอย่างกดทับ มีคนนั่งตรงนี้หรือเปล่าคะ ไม่มีนะจ๊ะหญิงชราตอบก่อนหันไปคุยกับเพื่อนข้างๆต่อ ทันใดนั้นกลิ่นยาเส้นลอยมานุชหันขวับไปทางที่นั่งว่าง ความเย็นแผ่ซ่านเข้ามาจากทิศนั้น อากง อากงใช่ไหมเธอกระซิบ เออ เสียงแผ่วตอบกลับมาแทบไม่ได้ยิน
ไม่ต้องไปงานศพหรอกมันไม่ใช่ฉัน
นุชสะดุ้ง ไม่ใช่อากงอย่างนั้นหรอ แล้วที่ตายใครกัน แล้วตายยังไง
จำไม่ได้ว่าตายยังไงแต่ไม่ใช่จมน้ำ
เสียงพร่าแผ่วลง
ระวัง เขาคนนั้นอยู่ที่งานศพ เขานั่นแหละเป็นคนทำ
ใครทำอะไรคะ นุชถามเสียงสั่นไม่มีคำตอบแต่หยดน้ำเริ่มผุดขึ้นบนที่นั่งว่างเหมือนมีคน ตัวเปียกโชกนั่งอยู่
หนู หนูคุยกับป้าหรือเปล่าลูก แล้วหนูคุยกับใครถ้าไม่ใช่ป้า
เสียงหญิงชราฝั่งตรงข้ามดึงความสนใจของนุช อ่าหนู หนูแค่นุชอึกอักคนรอบข้าง เริ่มมองมาที่เธอบางคนขยับย้ายที่นั่งห่างออกไป พวกมันฆ่าฉันเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูชัดเจนกว่าเดิม
พี่เลี้ยงใหม่ ลูกชาย สมบัติ
นุชรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบจับข้อมือน้ำเย็นๆหยดลงบนแขนของเธอ
เมื่อวานที่หนูเห็นไม่ใช่ฉันมันเป็น
เสียงประกาศจากลำโพงรถไฟกลบคำพูดสุดท้าย หญิงชราฝั่งตรงข้ามลุกพรวดเปลี่ยนที่นั่งกระเป๋าเดินทางของเธอตกลงพื้น และเมื่อนุชก้มลงหยิบให้เธอเห็นใบหน้าบวมเขียวสะท้อนในกระจกเงาของหน้าต่างรถไฟ จ้องมองมาจากที่นั่งว่างข้างๆใบหน้าที่ไม่ใช่ของอากง
ระวังคนที่อ้างว่าเป็นฉัน
เสียงกระซิบสุดท้าย ก่อนที่รถไฟจะเข้าสู่อุโมงค์มืด
มันยังอยู่ในบ้าน
หล่อนทั้งงุนงงและสับสน จะว่ากลัวก็ไม่กลัว จะว่าไม่กลัวก็ไม่ใช่ แต่อากงก็ไม่ได้มาทำอะไรให้เธอหวาดกลัววัดร้างอายุร้อยปีตั้งตระหง่านท่ามกลางต้นไทรใหญ่ รถแห่ศพค่อยๆเคลื่อนออกจากซุ้มประตูวัด แสงแดดยามเย็นทอแสงสีแดงก่ำบนแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากใต้สะพานไม้เก่าผุพัง นุชก้าวช้าๆบนสะพานที่ส่งเสียงลั่นเอียดอาดทุกย่างก้าว เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง จู่ๆเสียงหัวเราะใสของเด็กน้อยก็ดังขึ้น นุชชะงัก มองลงไปใต้สะพาน แต่ทว่าไม่มีใคร มีเพียงแม่น้ำสีแดงเข้มเหมือนเลือด แต่บนพื้นสะพานเงาดำของเด็กน้อยกำลังกระโดดโลดเต้นใคร ใครอยู่ตรงนั้น นุชเอ่ยถามเสียงสั่นเครือ เงานั้นหยุดนิ่ง หันมาทางเธอ แม้ไม่มีร่างกายจริง แต่เงานั้นคงคำนับอย่างมีมารยาท พี่นุช เสียงเด็กชาย ดังมาจากเงานั้น อากงบอกว่าพี่จะมา เมื่อฝนซาลง นุชก้าวเข้าสู่บ้านไม้สักเก่าของอากง กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นธูปจากงานศพยังคงลอยอวน การเดินผ่านประตูหน้าเหมือนกับการก้าวข้ามเส้นแบ่งเขตระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย เชิญเข้ามาสิครับ เสียงของลูกชายของอากง ดังมาจากห้องรับแขก ผมเพิ่งกลับมาจากงานศพ คุณนุชต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ อากงก็เหมือนพ่อของฉันคนหนึ่งเหมือนกัน นุชกระชับกระเป๋าแน่น พยายามปิดซ่อนความหวาดกลัว ขอบคุณนะคะ คุณเอก ฉันแค่จะมาเก็บของส่วนตัวของอากงบางอย่าง ได้เลยครับ อยู่ในห้องนอนชั้นบนนะ เอกยิ้มกว้าง แต่รอยยิ้มไม่ได้ส่งถึงดวงตา ผมลงไปธุระในสวนหลังบ้านก่อน ตามสบายนะครับ ค่ะ นุชรอจนเอกเดินออกไปแล้ว จึงค่อยๆย่องขึ้นบนบันไดไปยังห้องนอนของอากง ไม้เก่าลั่นเอียดทุกย่างก้าว เมื่อเดินผ่านประตูห้อง ความเย็นเยือกซัดเข้าใส่เหมือนกับกำแพงของน้ำแข็ง ห้องนี้เย็นผิดธรรมชาติ เหมือนห้องเก็บศพยังไงอย่างนั้น อากงใช่ไหม นุชกระซิบ ขณะปิดประตูลงอย่างเบามือ ไม่มีคำตอบ มีเพียงม่านหน้าต่างไว้ เบาๆ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เตียงนอนของอากงยังคงเรียบเนียน เหมือนไม่มีใครนอนมาหลายวัน แต่มีรอยเปียกชื้นเป็นรูปร่างของคนอยู่ที่ปลายเตียง ขณะที่นุชกำลังค้นตู้เสื้อผ้า เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังของเธอ นุชอย่าเชื่อเขา นุชหันขวับไม่มีใคร แต่กระจกเงาบนผนังเริ่มมีไอน้ำเกาะตัวอักษรค่อยๆปรากฏขึ้น ดูใต้กระดาน กระดานไหนคะ นุชถามเสียงสั่น เก้าอี้ไม้ข้างเตียงเลื่อนเองราวกับมีคนผลัก ชี้ไปที่มุมห้องที่มีพรมเก่าบุอยู่ นุชเดินไปเลิกพรมนั้นขึ้นมาพบกระดานไม้ที่หลวมกว่าแผ่นอื่นๆ
แล้วเข้า เขากำลังกลับมาแล้ว
เสียงกระซิบเร่ง นุชงัดกระดานขึ้นภายในมีกล่องโลหะเก่ามือสั่นระริกขณะเปิดฝาภายในมีสมุดบันทึกเก่าและรูปถ่ายขาวดำของเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่หน้าโรงเรียนกลางป่า ด้านหลังมีชายหนุ่มในชุดครูอากงในวัยหนุ่มนั่นเอง และยืนอยู่ข้างๆนั้นก็คือชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่หน้าเหมือนกับเอกราวกับแกะ
นั่นไม่ใช่ลูกชายของอากง
เสียงกระซิบดังชัดขึ้น
นั่นคือ
เออ นุชคุณหาอะไรอยู่ครับ เสียงของเอกดังขึ้นพร้อมกับเสียงบานประตูเปิดออกช้าๆอุณหภูมิในห้อง ลดลงฮวบจนเห็นไอของลมหายใจ กระจกเงาแตกร้าวเป็นรอยยาวโดยไม่มีใครแตะต้อง เอกยืนที่ประตูรอยยิ้มบางเฉียบบนใบหน้าสายตาจับจ้องที่กล่องโลหะในมือของนุช นั่นเป็นของส่วนตัวของพ่อผม เอกพูดเสียงเรียบก้าวกลับเข้ามาในห้อง คุณไม่ควรแตะต้องมัน ตอนกำลังเก็บของนุชมองขึ้นไป เห็นตาแดงบนคานบ้านเธอตกใจวิ่งออกจากห้องแต่เมื่อมองผ่านประตูกระจก เธอเห็นเด็กในกระจกกำลังยิ้มให้ นุชวิ่งออกไปที่สวนหลังบ้าน ที่นั่นเธอเห็นผีเด็ก นั่งอยู่บนรถเข็นเก่าที่เหมือนรถเข็นในโรงพยาบาลเด็กคนนั้นชี้ไปทางคลองที่พบศพของอากง ฝนตกสู่สาลงอย่างหนักขณะที่นุชวิ่งถึงริมคลอง หายใจหอบเสื้อผ้าเปียกโชกโคลนกระเด็นขึ้นมาตามทุกอย่างก้าว คลองแคบที่ปกติจะใสสะอาดบัดนี้เป็นสีทะมึนดำ เดือดพล่านเหมือนน้ำในหม้อที่กำลังเดือด อากง นุชร้องเรียกน้ำตาผสมสายฝน ผิวน้ำปั่นป่วน วูบหนึ่งมือซีดขาวโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ตามด้วยแขน ไหล่ และในที่สุด ร่างทั้งร่างของชายชราลอยขึ้นเหนือผืนน้ำ แต่ไม่ใช่ร่างที่บวมอืดเหมือนศพ นี่คืออากง เมื่อครั้งยังมีชีวิต ดวงตาสว่างใส จ้องมองเธอด้วยความเมตตา หนูมาแล้ว ตกลงอากงยังไม่ตายใช่ไหม
อากงกลัว กลัวหนูจะเป็นอันตราย
เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมมีแต่เรื่องประหลาด เวลาไม่มากแล้ว อากงชี้ไปยังป่าทึบข้างบ้าน ความจริงอยู่ที่นั่น โรงเรียนเก่าที่ฉันเคยสอน เสียงกรีดร้องของเอกดังแว่วมาจากไกล ตามด้วยเสียงของต้นไม้หักโค่น
รีบไปเถอะ มันกำลังมา มันไม่ใช่มนุษย์ มันแค่แอบอ้าง
นุชพยักหน้า ก่อนวิ่งตามทิศทางที่อากงชี้เข้าสู่ป่าทึบที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามา เสียงร้องของนกกาเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนหยดจากใบไม้ และเสียงหายใจหอบของเธอ กิ่งไม้เขียวรั้งเหมือนมือที่พยายามหน่วงเธอเอาไว้ แต่นุชฝ่าฟันต่อไป ลึกเข้าไปในป่า จนพบซากอาคารหลังเล็กที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ โรงเรียนร้างที่เคยปรากฏในรูปถ่ายเก่า เธอก้าวเข้าไปในอาคาร พื้นไม้ผุเอียดอาดใต้เท้า ผนังร้าวแยก หลังคาทะลุให้เห็นท้องฟ้าสีเทาและสายฝน แต่เมื่อนุชก้าวเข้าสู่ห้องเรียนถูกซ่อมแซมใหม่ในชั่วพริบตา โต๊ะไม้เรียงเป็นแถว กระดานดำสะอาดเอี่ยม แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างบานเล็ก เด็กนักเรียนสิบกว่าคนในชุดนักเรียนเก่านั่งเรียงแถว ดวงตาของพวกเขาจ้องมองไปที่หน้าห้อง ที่ซึ่งชายหนุ่มหน้าเหมือนอากงยืนอยู่ นี่คือความทรงจำ นุชกระซิบกับตัวเองช้าๆ ก้าวเข้าไปในห้องไม่มีใครสังเกต วันนี้ครูมาบอกข่าวดี อากงในวัยหนุ่มพูดกับเด็กๆ พวกเราจะย้ายไปเรียนโรงเรียนใหม่ในเมือง ไกลจากคนชั่วร้ายที่นี่ เด็กๆส่งเสียงดีใจ อยู่ดีๆภาพนั้นก็เลือนหายมืดลงฉับพลัน กลายเป็นฉากในตอนกลางคืนเด็กๆนอนเรียงกันบนพื้นห้องเรียนผ้าห่มบางๆอากงยืนเฝ้าถือไฟฉายส่องไปนอกหน้าต่าง เหมือนระแวดระวังอะไรบางอย่าง ประตูห้องเรียนเปิดพลุ้งชายร่างสูงใหญ่ในชุดดำเดินเข้ามาใบหน้าเหมือนเอกราวกับแกะ แต่ดวงตามีประกายวาววับ แกคิดว่าจะพาเด็กพวกนี้ไปได้จริงๆเหรอ ชายในชุดดำเอ่ย เด็กนะเขามีชีวิต พวกเขาไม่ใช่เครื่องสังเวย แกจะเอาชีวิตของพวกเขาไปได้ยังไง มันไม่ใช่การตัดสินใจของแก เด็กพวกนี้ถูกเลือกแล้ว มัน ฉันจะไม่ยอม ถ้าอย่างนั้นชายในชุดดำยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันแหลมคมผิดมนุษย์ แกคงต้องตายเหมือนพวกเขา ฉากเปลี่ยนอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงกรีดร้องฝนตกหนักไฟไหม้โรงเรียนอากงพาเด็กๆวิ่งหนีแต่ก็ถูกไล่ล่า เด็กถูกจับทีละคนถูกลากไปที่คลอง นุชปิดปากแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง โรงเรียนกลับมาเป็นซากร้างเหมือนเดิมแต่ตรงหน้าเธอ มีเด็กนักเรียนทั้งสิบสองคนพร้อมกับอากงในวัยหนุ่ม ตอนนี้หนูเข้าใจอากงแล้วค่ะ พวกมันแอบอ้างเป็นลูกชายของ ใช่พวกมันสิงร่างผ่านร่างมานับร้อยปีแสวงหาเด็กๆเป็นเครื่องสังเวย มันกลับมาอีก เด็กชายที่อยู่บนรถเข็นพูดพวกเราหยุดมันไม่ได้แต่พี่ทำได้ แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เอกที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องเรียนเลือดไหลจากบาดแผลบนใบหน้า ในมือถือ โนต เอกพูดเสียงเนิบช้า เด็กพวกนี้โกหก อากงก็โกหก ฉันคือลูกชายของอากงจริงๆพอได้แล้ว ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นใคร นุชตอบกลับสบตากับเอก ใบหน้าของเอกบิดเบี้ยวผิดรูปดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานรอยยิ้มกว้างเกินกว่าที่มนุษย์ จะทำ ฉลาดนักเสียงของเอกเปลี่ยนเป็นเสียงต่ำกว่าลึกกว่าและมีเสียงอื่นผสมอยู่ด้วย แต่สายไปแล้ว เจ็ดสิบปีที่รอคอยในที่สุดฉันก็จะได้เด็กคนสุดท้าย คนสุดท้าย นุชถอยหลัง อย่าฟังมัน สมุดบันทึก เปิดขึ้นมา อากงตะโกน นุชล้วงกระเป๋า คว้าสมุดบันทึกที่ขโมยมาจากบ้าน เปิดมันออกท่ามกลางเสียงคำรามของเอกที่พุ่ง หน้าสุดท้ายของสมุดมีภาพวาดสัญลักษณ์โบราณพร้อมกับคาถา ตัวอักษรที่นุชไม่เคยเห็นแต่กลับอ่านออก เธอตะโกนคาถานั้นออกมาด้วยสัญชาตญาณ เอกหรือสิ่งที่แอบอ้างเป็นเขาชะงัก เสียงกรีดร้องดังสนั่นป่า พื้นดินสนั่นสั่นไหว รอยแยกปรากฏบนพื้นห้องเรียน ทำต่อไป เด็กๆตะโกนพร้อมกัน นุชว่าคาถาต่อ ดวงวิญญาณของเด็กทั้งสิบสองและอากงลอยขึ้น เป็นแสงสว่าง ล้อมรอบร่างกายของเอกที่บิดเบี้ยว กลายเป็นสิ่งมีชีวิต หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันเป็นความประหลาด มีรอยแยกบนพื้นเปิดกว้างขึ้น เผยให้เห็นความมืดไร้ พวกแกไม่มีทางชนะ ฉันจะกลับมา เสียงของสิ่งนั้นมันคำราม ร่างของมันถูกดูดไปในรอยแยก พร้อมกับเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้าย พื้นดินปิดสนิทอีกครั้ง ป่าเงียบงัน มีเพียงเสียงฝนที่ค่อยๆซา มันไปแล้ว อากงกระซิบ วิญญาณของเขาและเด็กๆเริ่มจางลง หลังจากเจ็ดสิบปี พวกเราจะได้สู่สุคติกันสักที เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ คืออะไรคะ
เก็บไว้ในสมุดนั่นแหละ เล่าให้โลกรู้ถึงความจริง ฟังพวกเราให้ถูกต้อง
อากงตอบ ก่อนจูบหน้าผากนุช
ขอบคุณนะ ลูกสาวที่รัก
นุชสะดุ้ง ลูกสาว หมายความว่า แต่วิญญาณทั้งหมดหายไปแล้ว เหลือเพียงนุชกับสมุดบันทึกเก่าในมือ และโรงเรียนร้างที่เงียบสงัด สุสานใหม่ถูกสร้างขึ้นในป่า หลุมศพสิบสามหลุม เรียงรายอย่างสงบ หนึ่งในนั้นก็คืออากง อีกสิบสองคนก็คือเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตเมื่อเจ็ดสิบปีก่อน ร่างของพวกเขาถูกค้นพบใต้คลองและในป่า เกิดอะไรขึ้นกับเรานะ นี่ฉันมารับจ้างทำงาน ดูแลคนแก่ ฉันดูแลอยู่ถึงสามปี ฉันอยู่กับผีเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย หลังจากข้อมูลจากสมุดบันทึกของอากงถูกเปิดเผย เรื่องราวของคดีโจรกรรม ชิ้นส่วนกระดูกของศพเด็กไร้ญาติที่ถูกนำไปทำเครื่องรางคุณไสยที่ถูกปิดบังมานานก็ถูกเปิดโปงนำไปสู่การสืบสวนขนาดใหญ่และการขุดค้นพบหลักฐานอื่นๆอีกมากมาย นุชยืนอยู่หน้าหลุมศพของอากง มือถือช่อดอกไม้และสมุดบันทึกเล่มใหม่ที่เธอเขียนต่อจากของอากง พ่อคะ ลูกเพิ่งรู้ความจริงจากผล ดี เอ็น เอ ทำไมพ่อไม่เคยบอกล่ะคะ อย่างน้อยพ่อตายไปนานแล้ว มาเข้าฝันลูกบ้างก็ยังดี ลมอ่อนพัดผ่าน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นลูบแก้มเธอเบาๆ เรื่องราวของอากงและวิญญาณเด็กทั้งสิบสองคน ซึ่งถูกนำวิญญาณออกไปรับใช้กลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน และนุชลูกสาวที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็นลูกสาว กลายเป็นผู้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับคนรุ่นหลังฟัง เพื่อให้แน่ใจว่าบางสิ่งจะถูกฝังอยู่ใต้ดินตลอดไป ในคืนเดือนมืด บางครั้ง ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงของเด็กหัวเราะดังแว่วมาจากป่า แต่ก็ไม่มีใครกลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่านั่นคือเสียงของเด็กๆ ที่ในที่สุดก็ได้พากันกลับบ้าน